อ่า นี่คือเกมที่เขากำลังฮิตกันอยู่ใช่ไหมเออน่าจะใช่แล้วแล้วแล้วเราต้องเล่นเซิร์ฟไหนวะระหว่างฮ่องกงไต้หวันหรือ Asian ไม่มีเซิร์ฟ ซี อ่ะปกติมันต้องมีเซิร์ฟ ซี ดิถ้ามีเซิร์ฟ ซี ปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่ามันคือเซิร์ฟเวอร์ของเราแต่ผมต้องเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนระหว่าง ping ร้อยสิบเอ็ดกับ ping ร้อยสิบห้าแล้วกูควรจะเล่นเซิร์ฟไหนวะเนี่ยคนไทยมันเล่นเซิร์ฟไหนกันเนี่ยงั้นก็ Asian ละกันนะก็เป็นเกมของบุรุษชายชาตรีนะก็คนไหนที่ด่าผมเคยด่าผมใน อาร์ โอ วี บอกว่าให้ไปเล่นเกมแต่งตัวก็ผมก็มาแล้วนะโดนด่าเมื่อห้าหกปีก่อน <laughs> เนี่ยผมมาแล้วเกมแต่งตัวอ่ะจัดไปดิ ภาษาอังกฤษเหรอ กด spacebar ค้างให้กระโดดสูงขึ้นอ๋อโอเคโอ้ชุดมันสวิตช์ไปเรื่อยๆเลยถ้าแบบไอเราจะใช้อะไรแล้วบินล่อนอะไรพวกเนี้ยมันจะสวิตช์ให้เลย ตัวอะไร เออมันคือ monster โอเคผมเข้าใจแล้วคุณคุณแมวคุณแมวจากเรื่องดาดาดันเมื่อไหร่เวอร์เทลิงจะมีภาษาไทยฮะเออญี่ปุ่นได้ปะคุณต้องโหลดไหมโอ้ สี่ร้อยสี่สิบห้าโอเคไปมาโหลดมันผมจะฟังเสียงญี่ปุ่นว่ากูภาษาอังกฤษนะผมไม่ชินอังกฤษเล่นเกมไหนก็เล่นแต่ญี่ปุ่นน่ะเออญี่ปุ่นเกาหลีจีนเอออังกฤษแทบจะไม่มีเลยชีวิตกูเป็นคน Asian เลยว่ะ restart อีกแล้วโอเคผม restart อีกรอบหนึ่ง <laughs> เพื่อภาษาญี่ปุ่นอ๋อแล้วคลิปไปไปไหนแล้ว restart รัวๆเอ้ย let's go แล้วพวกนี้คือแมวที่โจมตีฮะแล้วมีอะไรนี่คือพวกอะไรอะดาวเงินตาทั่วไปในมิลาดมิล่ามิลาแลนด์ทุกคนค่อยพิมพ์แล้วกันนะว่าเกมสวยไหมไม่ถึงไม่ถึงแบบกราฟิกนะต้องมือดันอยู่แล้วล่ะ
そなたが来て再会の。
คงไม่นานเนาะแตะแตะแตะก็เปิดแล้ว ว้าวเอฟเฟกต์ดูดีสิทุกคน ว้าวมือดัน ถ้าเป็นเกมอื่นนี่ถีบไปแล้ว <laughs> ไอ้พวกนั้นก้าวก้าวแข็งก้าวขาเยอะพวกแฟนตาซีทั้งหลายไม่เซียน
神々の寂滅以来、我世界神エナは千年もの長きにわたってこの地に囚われていた。
คืออะไรอ่ะ
今世界の武道会は終わりを迎え、
คน แล้วทำได้แบบนี้ตั้งนานทำไมไม่ทำอ่ะ
そしてそなたがこの地に現れた。
このドレスが私をここまで連れてきたの。
それの名は再会の約束。かつての所有者とは共に踊ったこともあった。はあ、本当に懐かしい。
あ、私。どうすれば。
強い意志
โอ้คุณคุณฉากนี้
と温かい慈愛の心。宿主としては合格だ。どうか我の頼みを聞いてほしい。このインフィニティハートはそなたに無限の力を与えるだろう。しかしその代償として大切な何かを失うこともある。
<laughs> กูอยากจามว่ะ
待って。
マーベル大陸へ赴き、すべてのミラクルセットコーデを再現するのだ。そなたがそれを成したなら、終焉の運命すら
หูฟัง
覆るかもしれん。
จาม ร้อนละเริ่มร้อน
神々すら見通せなかった答え、
รู้สึกเขินไงไม่รู้เล่นเกมแบบนี้ ปกติไม่เล่นอัดแบบเล่นเกมประมาณนี้ไม่เคยอัดคลิปเลยอ่ะ
そなたたどり着けるやもしれぬ。
เล่นแล้วเขินอ่ะ อุ้ยเขินในเรื่อง
けど油断は禁物だよ。
เทมในเรื่องจ้า นี่เรื่อง
なんだかここは
เออสกิปไม่ได้
変な感じがするんだ。
ไม่
ここに送られたのには。
ทำตัวเป็นเคนชินจังวะ
さあ、
กระเป๋าใบเล็กมากเลย
準備ができたら出発だ。
กระเป๋าพิเศษเหรอเอ่อความหวังเต็มเปี่ยม กระเป๋าใบใหญ่ ใหญ่มากๆ ใหญ่ตรงไหนเนี่ย ซึ่งมันจุไปด้วยความฝันและสิ่งที่คุณต้องการ โอเค โอ้ ชุดนี้คือชุดเริ่มต้นใช่ไหมเนี่ย อืม สามดาว เริ่มต้น มงกุฎ สีผิว เขามีทั้งสามสีอ่ะ ขาว อูโทน อันนี้พูดไม่ได้ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน
もらったものなのに、
เอ๊ะ สำรวจ
これじゃ通れないわ。
เราติดเหงกอยู่
前に
ไม่ไม่มันข้ามได้มันข้ามได้เชื่อผม
でもあれは他にほ。
เชื่อผม ผมเรียนจากเกนชินมา มันข้ามได้เว้ย เชื่อผมครับ กระโดดไปเลย กระโดด ไม่มี ไม่มีชุดกระโดดไม่ได้เออ เฮ้ย นี่มันมีดาวอยู่ตรงนี้
星みたいなのが光ってる。
ก็คืออะไร ดาวสวยจัง มันคือดาวที่มีได้ นั่นคือกด F เพื่อสำรวจ ตัดได้ปะโอ้ไม่ต้องตัด แหวกเข้าไปเลย เอ้ย อันนี้แหละ
あ
สิ่งที่ควรทำ ทุกเกมควรทำได้ มันควรจะแหวกเข้าไปได้
あ。
ดาว จับมัน
力が
ไม่ต้องบวกก็ได้นะวิน
流れ込んでくる。
กดดาว กุหลาบเอ้ยเมื่อกี้ไม่ลืมอ่านไม่ได้ดู <laughs> ปลดล็อก ชุดลอย ลอยตัว อันนี้ชุดที่เราใช้ตั้งแต่ต้น อืม ผมสะเพร่า
ニキ、急に固まっちゃってどうしたの？
อุ๊ย ที่นี่กล้ามเขียนเก่ง อยู่ดีก็เก่ง
大丈夫。
อืมโมเดลเขาปั้นมาโอเคนะ
さ、うん。
เนี่ยเสื้อผ้ากับตัวละครมันแยกกันจริงๆเลย
私この力のおかげで空に浮かべるセットコーデのひらめきを得たわ。
ไม่ได้หลอมรวมเป็นหนึ่ง
え？
แบบล่าง โอเค นี่นี่คือมันแบบสามารถให้เราครับชุดได้ อันนี้ผมเคยเห็น ผมเคยเห็น ผมเคยเห็นเพราะผมดูมาก่อน
あれ？もうってるみたい。
เดี๋ยวนะ นี่คืออะไรที่หยวกเหรอ เอาฟองอากาศ โอเค เสื้อผ้า วิธีปรุงใส่ พุ่งทะยานสง่า โอ้ชื่อเท่จังวะประกายแสงหักเหฮะเพิ่งฝันเป็นประกายสัมผัสอันอ่อนโยน แล้วลอกขึ้นหลังไหลปานวาลี โอเค มีชุดแบบมี present ให้ดูว่าตัวละครใส่ชุดยังไง อันนี้น็อกเอาท์ก็กระโดดได้ละ อืม
スキルコーデのおかげだね。
ในสุดก็เรียนรู้การกระโดด โคตรน่ารักเลยวะกับการที่ต้องแบบ
があれば浮かんでどこにでも行けるね。
craft ชุดเพื่อ เพื่อมากระโดดนะวาย มีแบบแปลนป่ะ ไอ ผม craft ได้ยัง ต้องมีสองดาว อือหือแจมกดวี
ニキ、ここだ。 F キーを押して奇想の星。
โอ้ โอเค กด F ไปติดตาม
それじゃあ。
โอเค นายมีประโยชน์มากกด โอ้ ผมไม้ดูไม่แข็งแรงเลย เราเราก็สามารถปลดล็อกชุดได้ โอเค โอเค ผมเข้าใจระบบเกมแล้ว เอาฟิสิกส์ บอกว่าไม่ใช่ฟิสิกส์เกนชินนะที่แบบ ดาบเล่มนึงเด้งลงทะเลไปเลยอ่ะ
材料は集まったし、
ไหนขอแซวหน่อยครับพี่
作っ
โอ้โห นี่มันกาชา ว้าว ผมจะได้ชุดฝั่งขวาสุดอ่ะ <laughs> อันนี้แหละ ผมต้องการอันนี้ชำระล้าง ยินจันทร์ เด็กแล้ว เด็กแล้วไม่คืนคำ มันมีแบบสอนสุ่มกาชา โอเค มีโลกกาชา ระบบหวานเจี๊ยบ <laughs> โดนเงิน ไม่เติม เพราะไม่มีตังค์ มีจำกัดเวลาชุด ว้า สามารถเลือกแบบเป็นชุด target ชุดได้ สามารถเลือกชุดได้ ของ accessory มงกุฎแปะหน้าผาก รองเท้า stat เอส เอส หวานแหวว โอ้ย มันหวานจริงๆ แม่ง อะไรเนี่ย มีชุดยามราตรีปีกผีเสื้อ ความฝันและปีกผีเสื้อ โอเค ชุดระดับห้าดาว เชี่ยผมต้องสุ่มตู้นี่ <laughs> ชุดแม่งโคตรสวยเลย แฟชั่นแฟชั่นเข็นเม็ดและคูณ ใช่ไหม กี่บาท คุณต้องเติม โอ้ผมผมต้องใช้เงินทำอย่างอื่น ผมไม่สามารถเติมได้ ผมขอโทษ ทำไมต้องขอโทษเดี๋ยววะนั่นก็คือเงินของเราโอ้เศษผ้า ตีพวกนี้เศษผ้า
安心して、スタイリスト協会。もう倒しちゃったわ。
นั่นสิ่งนั้นเรียกว่าชำระล้างไงสิ่งที่ปล่อยพลังขนาดนั้นอะนะนึกว่าบุราสกิซะอีก
倒した？そう、それは良かったわ。
นี่มันเกมยอดชาย ผมบอกแล้วเกมนี้เกมชายแท้ ผู้ชายทุกคนควรจะลองเล่นดูเฮ้ยภาพสวยเฮ้ยเชี่ยไม่ต้องสอนพอเฮ้ยภาพสวยมาก ดูนี่สิทุกคนไม่ใช่อะไรแต่ซิ่งว้าววิโยวิโยโยไอ้นกนกผมไม่ได้ใช่ไหมผีเสื้อเฮ้ยนั่นมันกล่อง เปิดก่อน กล่องไม่โคตรแฟนตาซีเลยอะความเพอปั่นหอม หอมหวน หอมจริงๆโอ้เชี่ยเกมนี้มันหอมจริงนะเฮ้ยนั่นมันดาว นี่คือเสาวาร์ปเข้าใจแล้ว กด F เพื่อใช้งาน เปิดมาได้ยี่สิบมันคืออะไร เบอร์รี่เหรอพริกคมผนัง นี่เราเอาพริกมาทำเป็นชุด โอเคเข้าใจลูกแฟนตาซี
あれは何？
ไม่แสบผิวหรอก
しないね。浄化して集め
อ๋อ not attack
てみようよ。
หยาดแรงบันดาลใจ อ๋อโอเค สร้างสร้างก็สร้างอุ้ยชุดสวยนะเหมือนชุดนอนเลยเหมือนชุดนอนเลย นี่เรื่องไม่ไปอ่ะ ผมเก็บของก่อน ผมฟาร์มชีวิตแม่งติดฟาร์มข้างหน้าไม่ต้องมีปลูกดอกไม้สร้างบ้านแล้วล่ะบ้านเช่าวะนะภาพสวยนะ สวยใช้ได้เฮ้ยด้านหลัง หยุดก่อนได้ไหมผมจะเก็บ
あそこが河岸町ね。
วาลาวิสโมอ๋อแล้วแล้วคือ ของอ่ะของเต็มแมปเลย เก็บหน่อยดี Infinity Nikki ขนาดยังไม่เปิด ยังไม่เปิดแบบในเรื่องเต็มที่ แม่งต้องมาแต่เก็บของ โอ้โหชิวมาแล้ว เปิดเสาเปิดเสาเปิดเสา เก็บของเก็บของเก็บของ มีมีอย่างอื่นปะตารอบๆนึงไงโอเคผมเข้าใจแล้วโอ้ติด ทุ่งทุ่งสายลม โอเค เอ๊ะ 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 วิ่งเออ มันต้องวิ่งเออ ทำขาไม่อ่อนแรงอยู่ด้วย <laughs> กระโดดไม่ขึ้น <laughs> ไงดาว ไม่กันสาวว่า ท้าทาย โอเค มีการท้าทายแบบนี้ไปขอชิมหน่อยครับพี่ เอ๊ะ เอ๊ะมันเล่นยังไงอ่ะ สอนได้ด้วยป่ะ อันนี้นี่ขอสอนหน่อย เอ๊ะ ไม่ได้ฮะ ดัน ขับเคลื่อน อ้อ ดันเข้าไปแบบนี้ แบบนี้ใช่ไหม กด F ออก โอเค เสียวมากเลยการที่แบบกระโดดแบบนี้ ได้ปะปึ๊บ let's go ตกไป ปึ๊บ กิ้ง เฮ้ย โอเค good หลังจากที่ได้เรียนรู้กระโดด ผมก็กระโดดมากขึ้น แป้งกระต่าย แป้งที่ทำจากเกสรหญ้าหูกระต่าย ซึ่งเป็นพืชที่พบได้ทั่วไปในทุ่งหญ้าและกระต่ายปักปัดแก้มนิยมใช้เป็นเครื่องสำอาง แถมยังเป็นสีย้อมสีผ้าชั้นเยี่ยมอีกด้วย โอเคครับ โอ้เฮ้ย สวยนะ แมป แมปสวย เมืองสวย ดูดอกไม้ดิ ดอก ดอกไม้ผมจะดูดอกไม้ สู้ไม่ได้ ประตูหน้าสมาคม สไตล์สตรีท เปิดประตู สู่มิลาน ผมเล่นมากี่นาทีแล้ว สี่สิบสองนาที มัวแต่อะไรก็ไม่รู้วนๆ
ディアリーを開いてニックネームを入力してみて。
ใส่ชื่อ โอ้ my god เราจะชื่อว่าอะไรดี มันมีเกมแบบนี้แต่คิดว่าโซเกนไม่ได้ มันดูเป็นสายขึ้นไป ไม่ใช่ละ อืม ผมควรจะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ อ่า ภาษาไทยได้ไหมหรือภาษาไทยได้ แต่คือลบทีหายไปทั้งสองตัวเลย โอ้ ภาษาไทย หนึ่งตัวเท่ากับสอง อังกฤษเท่ากับหนึ่ง แม่ง แปลว่าของเรามันใหญ่กว่าวะอืม ตั้งชื่อว่าอะไรดี แป๊บนึงขอคิดชื่อไว้นึง อืม ภาษาอังกฤษใช่ไหมอ่า ไม่ไม่ แค่นี้ มีคนตั้งหรือยัง เผื่อมีคนตั้ง ใส่สเปคบาร์ไม่ได้ เพียบอืม เอ เอริ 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 อ่า โอเค อา อาเวีย เอริอา โอเค nice ไม่มีตั้งชื่อนี้
これが。
หลักสูตร โอเค เปิดหลักสูตร หลักสูตรการสอน
ビアリーには、
สารานุกรมสูตร
はい、
เป็นลูกแพร
登録完了。
ตอนนี้เธอพร้อมแล้วโอเคลงทะเบียนโอเคโอเคโอเค
ところで、おかし、それは、
なら。
โอเค
大昔は図鑑よ。
สารานุกรม
外小図鑑。
อ๋อประเมินสารานุกรมโอเค
研究資料ここ。
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค ผมเข้าใจเข้าใจระดับหนึ่งครับเข้าใจระดับหนึ่งถึงจะไม่เข้าใจหมดทั้งหมดก็เถอะ พอดีผมไม่ค่อยมีเซนส์ในการเรียนรู้อะไรประมาณนี้สักเท่าไหร่ นะครับอ๋อมีรางวัลให้อ๋อเราต้องเก็บเป็นเซตอันนี้ต้องเก็บเป็นเซตถึงเราจะได้เพชรมา มันมีอะไรให้ผมกดอีกอ่ะผม กดไม่หมดอีกเหรอ อะไหนอีกอ่ะ ตรงไหน โอ้ดาวรุ่งเจิดจรัส อ๋อกดตรงนี้ ดาวสอง ยืนยัน อ๋อ โอเคโอเคโอเค อีเวนต์เปิดอีเวนต์เลยเออ อีเวนต์ข่าวสารมิลานแลนด์โอเคอีเวนต์เปิด login login รายวัน โอ้ได้ได้ที่สุ่มมาสองอันแล้วก็ที่สุ่มแบบ limited จำกัดเวลา ส่งเสียงสะท้อนกับชุดอีกชุดหนึ่งคือเปิดมาควรจะมีชุดเดียวก่อนนะพี่พี่พี่ให้ผมสองชุดเลยเหรอ ปลดล็อกวันที่หกธันวาโอเควันพรุ่งนี้ แล้วนี่คือ รายวัน แรกดวงดาวใหญ่ กดคลิกไม่ติดครับกดคลิกไม่ติดเมาส์กากครับพอดีเมาส์จะพังแหล่ไม่พังแหล่แล้วเอ้ย L คืออะไร โอเคไม่รู้คืออะไรแต่คือได้เพชรครับขอบคุณมากครับ เพื่อน เรามีเพื่อนด้วยเหรอ อ๋อเพื่อนสามารถพูดคุยในนี้ได้สามารถส่งข้อความสามารถเขียนตกลงส่งอ๋อแล้วเขียนอะไรแปลกๆได้ปะเขียนได้ไหมไม่ได้เอายังยังยังเป็นการสอนอยู่ อ๋อเพิ่มเพื่อนพอดีผมไม่มีเพื่อนว่ะผมเลยไม่เพื่อนผมไม่น่าเล่นเกมประมาณเนี้ยได้ได้มาฟรีๆ กล่องจดหมาย ลงทะเบียนล่วงหน้า เราทั้งหมด ชุดความฝันอัศจรรย์ขนนก อ่อนนุ่ม อืม รุ่งอรุณและรัตติกาลโอเค การเดินทางอันเจิดจรัส แสงเรืองเสียงเรืองยามเช้า ดาวระยิบระยับ ประกายแห่งการเริ่มต้นโอเค ขอบฟ้าไรในที่สุดเอ้ยผมชอบถุงมือแบบนี้นะ แต่ผมชอบถุงมือแบบผ้าแบบขาวขาวทั้งหมดเลย ขอบคุณสำหรับชุด ก็สวยใช่ได้ ดูพื้นๆหน่อย แต่ก็โอเคใช้ได้ ผมก็ได้มา สามสิบ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ท้ายคลิป จะสุ่มท้ายคลิป <laughs> อันนี้คือประกาศข่าวสารให้โหลดไวนะเกม แต่เมาส์ผมเออฮะ กดไม่ค่อยติด คนไหนอยากรับ อยาก อยากรับที่อะไร อยากบริจาคให้ผมก็ทิปมี TrueMoney Wallet นะครับ ใต้ description เลยเนาะ จะได้แบบมีเมาส์ดีๆมาใช้ จะได้แบบมานั่งไอคลิปบ่อยๆด้วย ไม่ไม่ไม่มีใครดูผมหรอก โอ้ เป็นการขอพรให้ <laughs> ให้ลูก นายกเทศมนตรีแข็งแรง แล้วก็มีสติปัญญา เนี่ยทั้งหมด พออยู่ โอเค ผมเก็บมาเยอะ เอาทั้งหมดเลย นี่แหละการฟาร์มระหว่างทาง ไหมพรมปุกปุย กด P อืม อยู่คนละคีย์บอร์ดเลยกด P อ๋อ สามารถปรับเปลี่ยนท่าทางความยาวโฟกัส กี่เซนติเมตร ค่าเริ่มต้นซูมการหมุน โอเค ซ่อนไอคอน โอเค
おい。天才。
เก็บนี่คืออะไร อ๋อ โอเค โอเค ผมขออนุญาตถ่าย ให้มันชัดเจน อันนี้ รูปตัว ประมาณนี้ อ่ะ และแสง แสงประมาณนี้ โอเค โอเคเราได้ทำชุดใหม่แล้วล่ะพวก
それならキャッチングコーデをひらめく必
กด I <laughs> หาชุด มีไหม ชุดจับแมลงนี่ไง ไอ้น้อง โอเคได้ชุดจับแมลงมาละ
要があるわね。
ต่อไปก็กด Y ฮะ นี่ทั้งหมดต้องการอะไรบ้าง ต้องการขนปุกปุย โอเค ครับชุดได้ละ <laughs> ค่าทั้งหมดเลยผมไม่อยากดูแอนิเมชัน ดูแล้วมันเขินอะ ก็แถบ สามารถเลือกชุดได้เป็นจับแมลง กดสอง ผมกดเมาส์ไม่ติดฮะ ก็อาจจะแบบเบลอๆหน่อย มันต้องไปจับผึ้ง ต้องหาพวกแบบแถว ดอกไม้ ในแผนที่ มีตรงไหนบ้าง เราสามารถ list ได้ว่าเราต้องการอะไร ผมต้องการผึ้งใช่ไหม ผึ้งนักชิม โอเค ติดตาม อยู่แถวนี้
スタイリスト。
อ๋อเขาจะสอนวิธีการใช้เสาวาร์ปที่ถูกวิธี ไม่ใช่การวาร์ปแต่ผมแทบไม่ได้กดวาร์ปเดินอย่างเดียวเลยตอนนี้ <laughs> เป็นมิติในเสาวาร์ป ลองดู มิติ ยกระดับ ไป ยกระดับนี่คืออะไร คือแบบคล้ายๆเล่นขั้นโลก เอ อาร์ แล้วเนี่ย กด F เพื่อแท่นบูชา Blink อ๋อ สามารถเปลี่ยนพวกนี้ได้ อย่างเช่นผมต้องการเปลี่ยน อันนี้แล้วกัน หนึ่งอัน ยกระดับ อ๋อ คือเปลี่ยนไอเทมเป็น เป็นพวกแบบ เงินพวกนี้ โอเค โอเค เผื่อไอเทมที่คุณแบบไม่ต้องการจะใช้อะนะ สามารถเปลี่ยนเป็นใหม่ได้ เข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้ว คือสามารถเปลี่ยนเป็นของพวกนี้ได้ ผมรับของทั้งหมดเลย ไปนกอีกตัวหนึ่ง กด F เพื่อข้ามได้นะ กด F ค้างครับ กด F ค้าง ข้ามได้ ข้ามได้ มันจะ skip ไปตอนที่เราเสร็จเลย แต่คนไหนอยากดูภาพสวยๆก็ไม่ต้อง skip นะ ดูไปเลย เสียเวลานิดนึง ไม่ใช่เสียเวลาดิ ตั๊กแตน นึกว่า อันนี้นึกว่ากบนะเนี่ย เราหาของพร้อมอยู่แล้ว ไปเลยสร้าง let's go ไปคลิปครับ ง่าย หาจุดตกปลา แล้วก็เปลี่ยนเป็นสายตกปลา แล้วก็ตกปลา แค่นั้นจบ เข้าใจง่าย มองว่าพวกคุณจะเข้าใจ ฝ่าย อ๋อ เราต้องไปตามหาเพื่อสู้ใช่ไหม มันไก่ดำ สามารถติดตามได้ โอเค อันนี้ยังไม่พบ Beyond Blur Beyond Basic เลย โอเค ต้องสายลมปวดทำหลักก่อนได้เลยเพื่อน อ๋อ ข้อความจากตัวละคร เอฟ สาม อะไร อะไรคือกาชานะ กด O กด O O ใช่ไหม เออ นี่กาชา เรามีสี่สิบ โอเค สี่สิบ ได้อยู่ โอ้ มีจับฉลากด้วย ยี่สิบครั้ง เรามีสี่สิบครั้งได้ ไป let's go แล้วคืออันไหนแบบกาชาแจ็คพอตได้สีทองหรือหรือได้ได้สีที่เราต้องการ ดูยังไงอะ นี่สามดาว สามดาว สามดาวมันซูมเข้าไปเรื่อยๆวะ สามดาว หัวใจเต้นรัวหัวใจเต้นรัวได้โยนนั่นขึ้นมา สามดาว นี่ก็สามดาว คลื่นเริงระบำ สี่ดาว ตกปลา คือตกปลา จ็อกกิ้งวันแรก ได้สีดาวหนึ่งอันสีม่วงมันจะเป็นแบบแบบบอกบุบบอกซีเยอร์ อีกรอบดิ เสียงสะท้อนวัน วันนี้ เสียงสะท้อนมันเรียกว่ากาชานี้เรียกว่าเสียงสะท้อน นี่สีม่วงเหมือนเดิม เซ็กซี่ ร่าเริง ฤดูร้อน โนรัก หวานแหววอ่ะ มันดูไม่ออกเลยว่าจะได้แบบห้าดาวหรือสี่ดาวอะไรพวกนี้ ทำละล้าง ได้แล้วหนึ่งชุด ได้อีกอันหนึ่ง โอเค หายไปสองขาดอีกแปด มีสี่ดาว ชุดเมด ชุดดูแลสัตว์ โอเคแล้วได้ห้าดาวมาสองอันมีแหวนกับ รองเท้าเหรอ ผมว่าผมเปิดด้วยอายไลเนอร์ก่อนแล้วกัน เออถ้าได้จริงๆก็น่าจะอายไลเนอร์แหละ ยืนยัน โอเค เอาธีมสีขาวครับผมชอบธีมสีขาวเปิดเมาส์กดไม่ติด อือ อ๋อมันจะออกเป็นสีลุ้ง ไม่ใช่นะ มันเป็นสีลุ้งใช่ป่ะถึงจะได้ นี่น่ามีสีดาวแค่หนึ่งอัน หรือไม่มีเลยวะ เนี่ยสีสีดาวหนึ่งอัน อันนี้ชุดจับแมลง ไปต่อฮะ เดี๋ยวไปดูกันมา ห้าดาวปึ๊บลุงไหมเฮ้ยนี่ลุงนี่ลุง ปุ๊บอ่ามันจะมีออร่าใครลุงลุงดูอีกทีนึงนี่นี่นี่มันจะมีลุงแบบนี้นี่คุณได้ไอ้ห้าดาวแน่นอน หนึ่งอัน ผมว่าไม่ใช่ของซ้ำนะ มีสี่ดาว สี่ดาว มีสี่ดาว นี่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 ห้าดาวเดี๋ยวจะได้หนึ่งอัน นี่ปอมปอม ประมาณนี้ นี่ มันต้องดูเป็นสีรุ้งฮะ รับทั้งหมด เมื่อกี้อายไลเนอร์ใช่ไหม โอ้ขนคิ้วอะ เอาขนคิ้วนะขนคิ้ว ได้เป็นอันนี้ ผมจะลองสุ่มดู สุ่ม เฮ้ย ไม่ใช่อ่ะ ไม่ได้วะ ต้องรอดูอีกทีนึง ไม่ได้ ธรรมดา ข้ามเลย F ข้ามไปเลย ทิวทัศน์ในภาพวาด โอเค เออ ไม่ได้ โอเค ผมว่าผมควรจะอัดคลิปมานานเกินไปละ เดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนไลฟ์สดตอนเย็น ตอนนี้ผมก็น่าจะไปฟาร์มของไปเล่นอะไรสำหรับ ผมสนุกๆก็หาของไปเรื่อยๆนั่นแหละ เจอกันครับ บายสิครับ โย่ ไปละไอ้น้อง